ก็ เสพยาเสพติดภายในร้านแล้วก็ภายบริเวณนอกร้านนะครับ สามนะครับประเด็นมันจะมีอยู่สี่ห้าประเด็นนะครับที่เขาร้องเรียนมาอย่างเรา
นี่เลยไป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 เลย ไปเลย วิ่งไม่เป็นไรยังยัง
วิ่งแล้วอากาศวิ่งแล้ว
อากาศวิ่งแล้ว
ไปเลย
ไปเราไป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 
ลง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 
อ่ะทุกคนอยู่ในความสงบนะครับ นี่คือการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองนะครับ ขอให้ พนักงานของร้านนะครับไปรวมกันที่แคชเชียร์เวลานี้ครับเชิญ นะครับพิมพ์ในแอปเลยนะครับ search หาเลยไทย ไอ ดี แล้วลงทะเบียนให้เรียบร้อย นะครับทุกท่านที่จะออกจากสถานที่แห่งนี้ได้นะครับ ถือว่าเลยกว่าเวลาที่กฎหมายกำหนดอนุญาตให้ นะครับจะได้ไม่เสียเวลา เจ้าหน้าที่ครับตรวจสอบด้วย
คือธนบัตรที่เราล่อซื้อ
นะครับเก็บไปเลยนะครับ การ ตรวจค้นหาสิ่งผิดกฎหมายในตัวนะครับ ท่านใด ที่มีสิ่งผิดกฎหมายบอกเจ้าหน้าที่ก่อนเลยได้นะครับจะได้ไม่มีปัญหาภายหลัง เจ้าหน้าที่เลยนะครับ ทำการบอกเจ้าหน้าที่ก่อนเลยได้นะครับจะได้ไม่มีปัญหาภายหลัง
ถ่ายเห็นเคสด้วยพี่ถ่ายกว้างก่อน
ทีนะครับ เดี๋ยวจะมีชุดตรวจนะครับจากทาง
ดูต้องความขยะนะครับต้องให้เจ้าหน้าที่หานะครับ ว่า เจอยาเสพติดประเภทนะที่ส่งแต่ว่า
อันนี้บุหรี่
ใช่ ไอ้มีนมีน นี่วอเตอร์นะครับ
เดี๋ยวเราปัสสาวะหน่อยวะ มันมาแล้วก็ปัสสาวะหน่อยวะ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ยา เดี๋ยวก็ให้ส้มเข้ามาบอกว่าอยู่ในห้องของครับ ดัดแปลงออกมาแต่ว่าสามารถยิงกระสุนได้
อ๋อ
กระสุนจริง
เป็นขนาดเก้า
ไม่ไม่ฮะจริงๆมัน
เท่าไหร่ฮะ
จุดจุดสามสอง
อ๋อจุดสามสองเป็นเป็นดัดแปลง
ขอบคุณครับ
ไม่ถ้าถ้าขึ้นขีด
ชายนะครับเพศชายนะครับ
วันนี้ครับเราได้รับเรื่องร้องเรียนหรือว่ายังไงครับ
มีประชาชนร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมของกระทรวงมหาดไทยนะครับ ว่ามีผับไม่มีใบอนุญาตนะฮะแล้วก็ปล่อยให้มีการใช้ยาเสพติดในผับเนี่ย เยอะมากนะครับเราก็เข้ามาตรวจสอบดูก็ปรากฏว่าจริงอย่างที่ร้องเรียนนะครับก็คือหนึ่งละสถานที่แห่งนี้ไม่มีใบอนุญาตตั้งสถานบริการก็เรียกว่าเป็นสถานบันเทิงเถื่อนนั่นแหละนะครับอันนี้โดนข้อหาหนึ่งแน่ๆแล้ว <coughs> นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีการเปิดเนี่ยดึกมากเลยนะครับขายสุราเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดอยู่แล้วนะครับนี่อีกข้อหาหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของการมียาเสพติดเนี่ยปล่อยปละละเลยให้มีการเสพยาเสพติดข้างใน นะครับซึ่ง สายของเราเนี่ยที่เข้าอ่ะก็เห็นว่า แรกๆก็จะเสพในห้องน้ำนะครับแต่พอดึกมากเข้าตีสามเนี่ยนะครับก็อาจจะเสพบนโต๊ะเลยก็มีนะครับบดยากับบนโต๊ะ เสพไปเลยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยเรายึดยาเสพติดได้หลายชนิดมากนะครับวันนี้เราร่วมบูรณาการกันกับสำนักงานปปสด้วยนะครับปปสภาคหนึ่ง นะครับเข้ามาก็ปรากฏว่ายาเสพติดเนี่ยเราพบทั้งเคตามีนนะครับทั้งยาไอซ์ทั้ง เดี๋ยวได้มี Happy Water นะฮะมียาอีซึ่งปปสเนี่ย แจ้งว่าทาง Happy Water ที่ตัวอย่างที่เอามาตรวจสอบเนี่ยนะครับค่อนข้างอันตรายเลยล่ะเพราะว่าเป็นการปนเปื้อนยาเสพติดหลายชนิดมากเอาชุดตรวจหลายชุดมามัดหยอดหยอดหยอดหลายชนิดเนี่ยขึ้นหมดเลย ก็แสดงว่าในเม็ดเดียวเนี่ยมียาเสพติดหลายชนิดทั้งประเภทกระตุ้นประสาททั้งกล่อมประสาททั้งอะไรทั้งหลายนะฮะเพราะนั้นนี่เป็นอันตรายมากๆนะครับ
ครับแห่งนี้เปิดมานานหรือยังครับ
เออน่าจะน่าจะนานแล้วนะฮะเอ่อก่อนหน้านี้ร้านเมมเนี่ยย้ายมาจากอีกฟากหนึ่งนะครับที่มีที่มีทางเอ่อถนนกาญจนาภิเษกขั้นอยู่อ่ะเขาอยู่อีกฟากหนึ่งแต่มีเหตุยิงกันเสียชีวิตนะครับก็เลยย้ายมาอีกที่หนึ่งย้ายมาที่นี่นะฮะซึ่ง
เป็น เป็นร้านเดียวที่ที่
ใช่
เป็นร้านเดียวกับที่มีเหตุยิงกันเสียชีวิตนะนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแล้วก็เอ่อตัวกาดเนี่ยเราก็พบอาวุธปืนนะครับพร้อมใช้นะฮะมีกระสุนด้วยมีเครื่องกระสุนด้วยนะครับซึ่งเป็นปืนชนิดที่เป็นแบงก์กัน นะครับแบงก์กันเนี่ยคือสิ่งเทียมอาวุธปืนเอามาดัดแปลงให้เป็นอาวุธปืนจริงนะครับสามารถยิงกระสุนจริงได้ซึ่งเราพบทั้งตัวอาวุธปืนแล้วก็ตัวกระสุนด้วยนะครับ